ในใจกลางป่า มีครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้หลังเล็ก ชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ตา ดูแลสวนของเขาด้วยความเอาใจใส่ ขณะที่ยาย กวาดลานดินอย่างอ่อนโยน ราวกับการโอบกอดที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และปลอบประโลม แม่ไก่เฝ้าดูลูกไก่อย่างห่วงใย การจิกดินอย่างไร้เดียงสาของพวกมันคือบทเพลงแห่งชีวิต สวนเล็กๆ เบ่งบานภายใต้การดูแล อย่างรักใคร่ของตา เป็นหลักฐานแห่งความงดงามอันเรียบง่ายของชีวิต ภายในกระท่อมอันเรียบง่าย ตากับยายนั่งคุยกัน ท่ามกลางแสงแดดอ่อนที่สาดส่องเข้ามาอย่างอบอุ่น ตายายทั้งสอง ใช้ชีวิตด้วยความสุขและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของพวกเขา แสงแดดสาดผ่านหน้าต่าง ทอประกายยอบอุ่นลงบนพื้นที่ที่ทั้งสองแบ่งปันร่วมกัน พวกเขาส่งยิ้มให้กันพลางพบความสุขในกันและกัน ท่ามกลางความเรียบง่ายของสิ่งแวดล้อมรอบตัว ใต้ร่มเงาแสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้ พระธุดงค์ได้เดินผ่านมา ตากับยาย เห็นพระธุดงค์จึงเกิดอยากทำบุญด้วยการหาอาหารใส่บาตร What should we cook for the monk today? Ta asks, his voice barely a breath. ยายพยายามนึกหาอาหาร เพื่อทำใส่บาตรและคิดว่าจะฆ่าแม่ไก่ทำอาหาร ถวายพระ ด้านนอก แม่ไก่ตัวหนึ่งดูเหมือนกำลังแอบฟังอยู่ เธอเอียงหัวราวกับเข้าใจถึงความหนักหนาของปัญหาเรื่องอาหาร ถวายพระ แม่ไก่เล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาให้ลูกของเธอฟัง ในใจแม่ไก่สับสนเป็นห่วงลูกไก่ ลูกไก่ได้ยินเรื่องที่แม่เล่าให้ฟัง ก็มีความทุกข์ยิ่งนัก แล้วเวลานั้นก็มาถึง แม่ไก่บอกลาลูกไก่ และจากไปเป็นอาหารถวายพระของยาย ลูกไก่ตกลงกัน จะไม่ยอมทิ้งแม่ไก่ให้จากไปอย่างเดียวดาย ลูกไก่ทั้งเจ็ดกระโดดเข้ากองไฟ ตายตามแม่ที่ไปเป็นอาหารของพระธุดงค์ ร่างเล็กๆของพวกมันลุกไหม้ส่องแสงเจิดจ้าท่ามกลางเปลวไฟที่พวยพุ่งสูงขึ้น จากฐานไฟที่ใกล้ดับ ดวงวิญญาณเจ็ดดวงลอยขึ้นอย่างแผ่วเบา ทอประกาย เรืองรองขึ้นสู่ฟ้า ขณะที่ลมหายใจสุดท้ายของเปลวไฟจางหายไป ในห้วงความทรงจำ แสงทั้งเจ็ดลอยทะยานขึ้นสู่สรวงสวรรค์พร้อมเรืองรองไปด้วยประกายอ่อนโยน ส่องสว่างทั่วห้วงฟ้าอันกว้างใหญ่ขณะพวกมันลอยหายเข้าสู่ห้วงนิรันโดที่ไม่อาจหยั่งรู้ ภายใต้ผืนผ้าคลุมแห่งราตรี ตาและยายเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ใบหน้าของทั้งสองสะท้อนความพิศวงและชื่นชม ดาวเจ็ดดวงจุดส่องประกายความสดใส ส่องแสงเจิดจ้าไปยังใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความตื่นตะลึงของตาและยาย ด้วยความกตัญญูของลูกไก่ทั้งเจ็ดทำให้เทพทั้งหลายได้เห็นถึงความดี จึงได้ประดับดาวทั้งเจ็ดไว้บนท้องฟ้า เป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูสืบมา ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายนช่วงหัวค่ำดาว ลูกไก่จะอยู่ทางทิศตะวันตก และจะต่ำลงเรื่อยๆ จนมองไม่เห็นบนท้องฟ้า จะเห็นอีกครั้งตอนปลายเดือนมิถุนายนช่วงเช้ามืดทางทิศตะวันออก